สวัสดีค่ะก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับที่กำลังรับชมรับฟังรายการพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนพอกันมื้อนี้ก็เช้าวันอังคารที่ 2 มีนาคม 2564 อากาศช่วงนี้ก็ถือว่าร้อนอบอ้าวอยู่นะครับแต่ว่าวันที่2เนี่ยจะมีฝนเกิดขึ้นได้ในหลายพื้นที่ของภาคอีสานนะครับมาเบิ่งข้อมูลจากกรมอุตุกันนะครับแผนที่ความกดอากาศผิวพื้นจะเห็นว่าในช่วงนี้นะครับหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนยังคงปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนในขณะเดียวกันนะครับมวลอากาศเย็นนะครับหรือว่าบริเวณความกดอากาศสูงที่แผ่ปกคลุมภาคตอนบนของประเทศเวียดนามประเทศลาวนะครับยังคงขยับมาเรื่อยๆนะครับจากอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำหรือว่าโลที่เห็นกันในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับดึงความกดอากาศสูงตัวนี้ให้ขยับลงมาได้ต่อเนื่องนะครับในขณะเดียวกันทางตอนล่างนะครับก็เฮ็ดให้ลมทางด้านตะวันตกเฉียงใต้นะครับตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดนำความชื้นจาก ทะเลอันดามันและก็อ่าวไทยเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นในลักษณะแบบนี้อาจจะเกิดเหตุให้เกิดฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮาได้นะครับมาเบิ่งข้อมูลล่าสุดนะครับของภาพถ่ายดาวเทียมจาก ดาวเทียมฮิมาโอรินะครับของทางญี่ปุ่นจะเห็นว่าเช้ามานี้นะครับเริ่มจะมีเมฆค่อนข้างที่จะหลายนะครับปกคลุมแต่ว่ายังคงเป็นเมฆชั้นสูงอยู่นะครับส่วนในช่วงบ่ายจะมีเมฆเกิดขึ้นได้นะครับเป็นเมฆชั้นต่ำแล้วก็เมฆก้อนที่แผ่ปกคลุมในทั่วไปนะครับแล้วก็พัฒนาตัวเป็นฝนได้ในช่วงบ่ายนะครับมาเบิ่งสรุปการลักษณะอากาศของเช้ามื้อนี้ไปจนถึงเช้ามื้ออื่นนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนมีอากาศร้อนแล้วก็มีฟ้าหลัวนะครับในตอนกลางวันแล้วก็มี ฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ร้อยละ 20-40 ของพื้นที่นะครับอุณหภูมิสูงสุดก็คาดว่าสิอยู่ประมาณ 32-36 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 17-23 องศาเซลเซียสนะครับมาเบิ่งลักษณะฝุ่นละอองขออภัยครับ ส่วนใหญ่ของอุณหภูมิในมื้อนี้นะครับยังคงอุณหภูมิสูงอยู่ทางตอนล่างและก็ทางด้านตะวันตกนะครับของภาคบริเวณจังหวัดชัยภูมิมหาสารคามขอนแก่นหนองบัวลำภูนะครับส่วนทางด้านตะวันออกอุณหภูมิก็บ่ได้สูงเท่านะครับแต่ว่าอยู่ในระยะที่เกณฑ์ของอากาศร้อนโดยทั่วไปนะครับมาเบิ่งในลักษณะของฝุ่นละอองหมอกควันนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮายังคงมีการสะสมโตของฝุ่นละอองหมอกควันหรือว่า PM 2.5 ค่อนข้างสูงนะครับมื้อนี้ก็ตามยังคงมีการสะสมแล้วก็เป็นอันตรายต่อสุขภาพอยู่พรุ่งนี้นะครับวันที่3ก็ยังคงมีการสะสมโตได้ต่อเนื่องแต่ว่าปริมาณสิลดลง แต่หลังจากนั้นครับวันที่4 5 6 ไปนี่จะค่อยๆลดลงเพราะว่ามีลมมีฝนเกิดขึ้นนะครับค่าฝุ่นละอองก็สิลดลงไปแต่ในก็แล้วแต่พี่น้องประชาชนนะครับเตรียมรับมือเกี่ยวกับฝนละอองขออภัยครับ ฝนฟ้าคะนองแล้วก็ฝุ่นละอองที่สะสมตัวเพราะว่าสิเป็นอันตรายต่อสุขภาพได้นะครับงดการเผา หรือว่ากิจกรรมที่เฮ็ดให้เกิดควันพิษต่างๆนะครับก็ขอให้งดกันนะครับสำหรับพยากรณ์อากาศเช้ามื้อนี้มีเพียงแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเรามาติดตามอัปเดตข่าวสารพยากรณ์อากาศในช่วงบ่ายอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับมื้อนี้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน